สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ อันนี้นุชเดินทางมาวันที่ 30 เดือนธันวา 2024 นั่นเองค่ะ ออกจากบ้านมาวันที่ 30 นั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงเมืองลาเซียว แล้วก็มาเปลี่ยนรถนะคะ เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เพื่อที่จะเดินทางมาอีกเมืองหนึ่งนะคะ นุชจะมาที่มัณฑะเลย์ค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2 เกือบๆ 2 วันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าต้องผ่านหลายๆเมืองนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางจาก เมืองลาเซียวนะคะ เพื่อที่จะไปนำปองเมืองใหญ่ค่ะ ส่วนถนนแถวๆนี้นะคะ ก็ยังจะเป็นเขตปกครองของทหารโกกังอยู่นะคะ หลังจากเรามาเรื่อยๆนะคะ ก็ถนนหนทางก็จะขรุขระบ้างนะคะ แล้วก็จะได้ถนนดีๆแบบนี้บ้างนะคะ ครั้งนี้นุชเดินทางมานะคะ เพื่อที่จะมาหาอาที่มัณฑะเลย์นะคะ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ท่าขี้เหล็กค่ะ จากท่าขี้เหล็กจากมัณฑะเลย์ไปท่าขี้เหล็กจะใช้เครื่องบินนะคะ จะนั่งเครื่องบินไปท่าขี้เหล็กแล้วก็ค่อยไปที่เมืองไทย ส่วนเมืองไทยนะคะ นุชจะไปถึงแค่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่านุชจะทำบัตรข้ามแดน 7 วันนั่นเองค่ะ นุชจะใช้เวลาอยู่ที่ เมืองไทย 7 วันค่ะ แล้วก็ค่อยกลับมานะคะ แล้วก็อีกทีนึงก็จะกลับมาไม่รู้ว่าจะกลับมาทางรถหรือว่าจะมาจากทางเครื่องบินนั่นเองค่ะ ครั้งนี้นุชเดินทางคนเดียว ในครอบครัวนะคะ ก็คือว่าลูกสาวแล้วก็ เพราะไม่ได้เอาลูกสาวและก็ไม่ได้พาแฟนมาด้วยนะคะ เขาอยู่ที่บ้านเมืองแสนหวีค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็มีงานอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเรารับส่งนักเรียนค่ะ ต้องไปก็ไปทุกวันแล้วก็ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะ เพราะอย่างนี้นะคะเราถึง มาด้วยกันทั้งหมดไม่ได้นะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ นุชไปทำธุระกับอาค่ะ ไม่ได้ไปเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็เลยไปกับอาค่ะ ก็เลยต้องมานั่งรถที่มัณฑะเลย์ค่ะ นั่งเครื่องบินที่มัณฑะเลย์เพราะว่าอาหนีสงครามมาอยู่ที่มัณฑะเลย์ค่ะ ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ก็คือว่าทางรถก็ขรุขระนะคะ นุชออกจากเมืองลาเซียวประมาณ6โมงเช้านะคะ ที่จริงนุชมาขึ้นรถที่เมืองลาเซียวค่ะ เพราะว่าราคารถจะถูกกว่านะคะ นุชนั่งข้างหน้าจะอยู่ที่ 350,000 จาดค่ะ แล้วก็แฟนนุชก็มาส่งนุชตอนที่ เราออกมาเกือบๆตี 5ค่ะ แล้วก็มาถึงที่เมืองลาเซียวประมาณ6โมงเช้านะคะ จาก6โมงจากเมืองลาเซียวออกมา6โมงเช้านะคะ มาถึงที่ที่พักค่ะ เพราะว่าไม่ถึงมันตะเลวันเดียวนะคะ แล้วก็มาพักที่ตองกีอีตายานั่นเองนะคะ เรามาพักที่นั้น1คืนนะคะ แล้วก็ส่วนเมื่อวานวันที่ 31 นะคะ7โมงเช้าเราออกเดินทางนะคะ มาถึงที่มันตะเลก็ ใช้เวลา ไปเยอะอยู่นะคะ เรามาถึงที่มัณฑะเลย์ประมาณบ่ายโมงนั่นเองค่ะ ใช้เวลาเยอะพอสมควรเลยนะคะ ครั้งนี้ก็จะมาเล่าว่าเราผ่านเมืองไหนมาบ้างนะคะ หลังจากเมืองแสนหวีมาเมืองหลาเซียวค่ะ เมืองหลาเซียวมาน้ำปอง เมืองใหญ่เกซีนั่นเองนะคะ จากเกซีเรามาที่เมืองหนอง แล้วก็เราจะไม่ไปทางท่าขี้เหล็กนะคะ เราก็จะกลับมาทาง ไลคาแล้วก็มาที่ ปางหลง โหโป้งค่ะ แล้วก็มาตองกีนะคะ จากตองกีแล้วก็ลงมา แล้วก็มานอนที่เอตายะ1คืนนะคะ หลังจากเอตายะแล้วก็มาเดินทางมาอีกนะคะ แล้วก็เดินทางมาก็เพราะว่ามาทางลัดด้วยไงคะ แล้วก็ไม่รู้ว่า เส้นทางเป็นอะไรบ้างนะคะ แต่รู้แต่ว่าผ่านมาทางปินตยา แล้วก็หยวงงานนะคะ แล้วก็จากนั้นก็มาที่ เยอู แล้วก็เมียแล้วก็จอกเซ ถึงจะมาที่มัณฑะเลย์ค่ะ ใช้เวลาเดินทางผ่านหลายเมืองมากนะคะ เหนื่อยมากแล้วก็เมารถด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตามข้างทางนะคะ แล้วก็อันนี้เรามาถึงปางหลงนั่นเองนะคะ แล้วนุชก็พูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้ดูคลิปนะคะ อันนี้เรามาทานข้าวที่ปางหลงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 5,000 จาร์ดค่ะ แล้วก็ถ้าเติมข้าวจะ 1,000 จาร์ดนั่นเองค่ะ ถนนหนทางก็บางที่ก็จะซ่อมแซมประมาณนี้นะคะ ก็โอ้ยฝุ่นนี่คือฟุ้งกระจายเลยนะคะ เหนื่อยมากเดินทางครั้งนี้นะคะ นุชไม่ค่อยได้เดินทางแบบนี้นานมากนะคะ ตั้งแต่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปที่ท่าขี้เหล็กนั่นเองค่ะ ราคาทุกอย่างนะคะ ราคาค่าครองชีพ เวลาเราอยู่ที่เมืองแสนหวีเมืองหลาเชลแล้วนะคะ เรามาใช้ชีวิตที่นี่นะคะ จะเป็นแบบว่าอะไรก็ถูกลงมากนะคะ เพราะว่า ค่าของกินของใช้ที่นี่จะไม่ค่าครองชีพจะไม่แพงเท่ากับทางเราอยู่นั่นเองค่ะ เวลาเรามาทานข้าวนะคะ ที่บ้านเราเที่ยวแสนหวีนะคะ จะอยู่ที่ 10,000 จาร์ดนะคะ แต่เรามาที่นี่เรามาทานข้าวที่ปางหลง จะอยู่ที่ 5,000 จาร์ดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทานข้าวอันนี้เล่าประสบการณ์เรื่องทานข้าวนะคะ เรามาทานข้าวที่หยองฉุยนะคะจะอยู่ที่คนละ 7,000 จาร์ดค่ะ คือทานแบบอิ่มเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกอาหารได้1อย่างอันนี้ค่ะ เราสามารถเลือกอาหารได้1อย่างนะคะ เรา2คนเลือก2อย่างนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนกับข้าวที่เหลือนะคะ เขาจะมาเติมนะคะ เขาจะเรียกว่าอายันหินนั่นเองค่ะ ก็จะมีผักแล้วก็มีน้ำพริกนะคะ มีน้ำซุป มียำอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อีกเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ จะเดินทางต่อ เรามาทานข้าวซอยที่นี่นะคะ ชามแล้ว200 จาร์ด 2,000 จาร์ดค่ะ คือถูกมาก อันนี้จะเป็นที่พักที่เรามาพักนะคะ ก็คือสะอาดสะอ้านค่ะ หลังจากนั้นเราก็ออกจากเมืองตองกีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้ามาที่มัณฑะเลย์ค่ะ เรามาด้วยกันทั้งหมดนะคะ เป็นผู้หญิงทั้งหมดค่ะ ผู้หญิง 3 คนเด็ก 1 คนนะคะ แล้วก็ที่มาด้วยกันกับนุชก็คือจะเป็นหลานของอาเหมือนกัน แล้วก็เป็นฝั่งของแฟนนะคะ ฝั่งของ แฟนของอาส่วนพี่เขาเป็นฝั่งของ อานั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละแต่ว่าเขาจากเมืองลาเชียวนะคะ ส่วนนุชก็อยู่แถวแสนหวี ถนนแถวนี้ก็จะดีพอประมาณนะคะ เพราะว่าจะเป็นเมืองตองกี เมืองหลวงนะคะ แล้วก็อากาศก็จะหนาวมากนะคะ เพราะว่ายังเป็นรัฐฉานอยู่นะคะ แถวนี้นะคะแล้วก็เวลาเราไปซื้อน้ำนะคะ ที่บ้านเราจะแพงมาก ส่วนที่นี่น้ำดื่มนะคะขวดละ 800 จาร์ดค่ะ แล้วก็นุชนำเศษเงินก็ไม่เชิงนะคะ ก็จะเป็นแบงค์500 จาร์ด100 จาร์ด200 จาร์ด และก็ 50 จาร์ดประมาณนี้นะคะ นุชก็นำมาพอนุชมาซื้อน้ำนะคะ พี่เขาเลยขอแลกนะคะที่จริงน้องสาวของนุชก็บอกน้องสาวที่อยู่ที่เมืองแสนหวีนะคะ บอกว่าอยากจะเอาเศษเงินไปให้พี่จังเลย เอาไปใช้จ่ายที่มัณฑะเลย์นะคะ นุชก็บอกอยู่แล้วว่าเอามาก็ได้นะ แต่เขาไม่ได้มาฝากนุชนะคะ มาที่นี่คือแบบว่า ใช้จ่ายได้นะคะ ที่บ้านเราใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ที่ใช้ได้เยอะที่สุดก็จะเป็น 1,000 จาร์ดแล้วก็ 500 จาร์ดนะคะ ส่วน5ต่ำกว่า 500 นี่คือใช้แทบจะไม่ค่อยได้แล้วนะคะ มาที่นี่คือใช้ได้ แล้วก็แบบเขาก็ขอแลกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางทางนะคะ ก็แถวแถวปินเตย่าหรือว่ากันลออะไรประมาณนี้ค่ะ เรามาทางลัดด้วยนะคะ ก็จะมีวัวแล้วก็มีเลาะวัวนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าเลาะวัวนั่นเองนะคะ เขาก็ยังใช้แบบนี้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นแถวแถวชนบท ไม่เชิงว่าเป็นชนบทนะคะ แต่ว่าถ้าปกติแล้วเขาจะไม่วิ่งเส้นทางนี้ค่ะ แต่นี้ก็จะวิ่งแล้วก็มีหมอกด้วยนะคะ ก็คือสวยงามมากนะคะ ตอนที่นุชอัดเสียงอยู่นะคะ นุชมาอยู่ชั้นบนสุดแล้วก็มีเครื่องบินรบนะคะ บินผ่านไปหนึ่งลำนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็ไปทางแถวบ้านเราแน่นอนนะคะ ก็คือแถวรัชฉานแน่นอนเลยนะคะ ก็ อยู่ที่นี่ใช้ชีวิตนะคะ ก็ผู้คนเยอะมากนะคะเพราะว่า จากแถวรัชฉานเหนือนะคะ ก็หนีมาอยู่แถวนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะ ส่วนอะไรต่างๆก็ดีขึ้นนะคะ ส่วนแถวเมืองแสนหวีก็ดีขึ้น แต่ว่าอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ค่อยได้นะคะ เพราะอย่างนี้นุชก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนขายของตอนนี้ก็ขายไม่ค่อยได้เยอะนะคะ เพราะว่า เข้าหน้าหนาวด้วย แล้วก็ส่วนที่นุชขายอยู่ก็จะเป็นน้ำ หน้าหนาวมันก็ขายไม่ค่อยได้อยู่แล้วไงคะ ก็คิดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เพื่อที่จะทำขนมนะคะ ก็คือไม่ใช่ขนมทองม้วนทองพับ เพราะว่าทองม้วนทองพับต้องใช้ไฟฟ้า นุชก็เลยยังคิดว่าเวลาถ้าครั้งนี้เข้าไปเมืองไทยนะคะ นุชจะไปดูเครื่องทำขนมไข่ที่ใช้เตาถ่านนะคะ เพราะว่าแถวบ้านก็มีถ่านอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะใช้เตาถ่านทำขนมด้วยนะคะ ก็คือไปครั้งนี้ก็ ธุระของอาด้วย แล้วก็ธุระนิดๆหน่อยๆของเรานะคะ อยากซื้อของอะไรนิดหน่อยเพื่อที่จะมาทำงานเพื่อที่จะได้เงินนะคะ ก็คือทำทุกอย่างนั่นแหละค่ะ เพราะว่า นุชก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือ ทำอะไรได้ก็คือทำไปเลยประมาณนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็จะไม่ค่อย มีสาระอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็คือนุชก็มาไม่ได้อัดคลิปมานานมาก แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปมานาน ที่จริงถ่ายไว้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะ ก็คือ เหมือนกับแบบหมดกำลังใจหมดอะไรหลายๆอย่างค่ะ ก็เลยหายเงียบหายแซบหายสอยไปเลยนะคะ ที่จริงก็คือสบายดีอยู่นะคะ นุชกับครอบครัวยังสบายดีเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าจะทำงานอะไรเพิ่มนะคะ ช่วงนี้ก็นุชมีลูกค้า ผู้โดยสารนั่นเองค่ะ แล้วก็นุชก็จะรับผู้โดยสารนะคะ ถึงว่าจะไม่ได้เยอะ แต่เราก็สามารถได้งานอะไรก็ไปหมดนะคะเวลามีพี่เขาขอมาไปรับผู้โดยสารตรงนั้นมาให้ที่เมืองแสนหวีหน่อยนุชเขาจะรับมา แล้วก็จากแสนหวีก็คือจะไปท่าขี้เหล็กนุชก็จะหารถให้แบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้น มีข่าวออกมาว่าปิดถนนแถว เมืองเป้งนะคะ ก็คือทางไปท่าขี้เหล็กนั่นเองค่ะ ก็จะมีผู้โดยสารไปทั้งเมืองแสนหวี แล้วก็เข้าไปทั้งเมืองวาเมืองลา แล้วก็เพื่อที่จะไปท่าขี้เหล็กนั่นเองค่ะ ส่วนทำไมที่เมืองมัณฑะเลย์ทำไมนุชจะไม่ค่อยถ่ายนะคะ ถ่ายแล้วมันน่ากลัวค่ะ เพราะยังไง เพราะว่าเมื่อวานนะคะ นุชก็นั่งรถมาอยู่ดีๆ แล้วนุชถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็คุณลุงเจ้าของรถก็บอกว่าหยุดถ่ายเลยนะคะ เพราะว่ามันอันตราย แล้วก็เขาบอกว่าถ้ามีคนเห็นนะคะ เขาจะยึดโทรศัพท์นะคะ อันนี้นุชก็เลยแบบโอ้ยก็กลัวเหมือนกันนะคะ ตอนแรกคิดเลยนะคะว่าเวลามาที่มัณฑะเลย์นะคะ จะอัดคลิปแล้วก็จะถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็ ไปที่โจ้งเหมือนกันนะคะ ก็คือไปซื้ออาหารแล้วก็ไปที่โจ้งนะคะ แต่ว่านุชก็กล้าๆกลัวๆนะคะ ไม่ค่อยกล้าถ่ายเต็มที่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็นุชมาอัดคลิปอยู่ก็จะอยู่ชั้นบนค่ะ อันนี้ก็เป็นการเดินทางนะคะ เพื่อที่ จะมาที่ มัณฑะเลย์นั่นเองนะคะ ส่วนภูเขานี้นะคะ เขาจะเรียกว่าสินเก้าเต่านะคะ สินก็คือจะเป็นช้างนะคะ จะเป็นภูเขาหัวช้างนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะมาถึงมัณฑะเลย์นะคะ ต้องผ่านตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มานุชก็เลยเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้กดถ่ายนะคะ นุชก็เลยให้ค่าขนมน้องเขาไปนะคะ เขาจะเป็นคน ลูกสาวของคนที่ทำถนนค่ะ อันนี้ก็เข้ามาใกล้จะถึงเจ้าเสนะคะ เจ้าเสแล้วก็หันเมียนโมถึงเจ้าเส เจ้าเสค่อยมาที่มัณฑะเลย์ค่ะ ถนนแถวนี้ก็จะเป็นถนนที่แบบว่าตรงค่ะ ถึงเจ้าเสแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแถวในเมืองค่ะ ก็ ถือว่าเจริญมากนะคะ เส้นทางนี้นุ่นยังไม่เคยมานะคะ เมื่อก่อนเวลามามัณฑะเลย์นะคะ แล้วก็จะมาเส้นทาง เมืองหลาเซล สีป้อจอกแม่หนองเขียว ปินอูหลิน แล้วก็มามัณฑะเลย์นะคะ จะใช้เวลาอยู่แค่ เวลาเราออกมาประมาณ7โมง7โมง8โมงเช้านะคะ ประมาณ4โมงเย็นนะคะ ที่แบบว่าช้าสุดก็แค่5โมงเย็นค่ะ ก็ถึงมัณฑะเลย์แล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาอยู่ที่ 1 วันครึ่งกว่าเลยนะคะ ก็คือบ่ายโมงถึงจะถึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเป็นคอนโด หรือว่าเป็น ของที่พักของราชการอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะเรียกว่า Ocean นะคะ ก็คือจะเป็น เซ็นทรัลคล้ายๆกับเซ็นทรัลนั่นเองนะคะ หลังจากนี้ก็คือถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่า เจ้าของรถบอกว่าหยุดถ่ายเลยนะคะ เพราะว่าเขาปิดเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ นุชก็เลยรีบเลยนะคะ รีบปิดโทรศัพท์ หลังจากนั้นก็กล้าๆกลัวๆไม่ค่อยกล้าถ่ายค่ะ และก็เพิ่งมาวันนี้นะคะ ไปจงแล้วก็ค่อยถ่ายนิดนึงนะคะ อันนี้ก็นุชกับอานะคะ แล้วก็มาซื้อกับข้าวนะคะ กับข้าวที่นี่ก็ชิ้นหนึ่งก็ 1,000 จาร์ดนะคะ 2 ชิ้นก็ 2,000 จาร์ดส่วนข้าวก็ไม่ค่อยแพงค่ะ อันนี้จะเป็นที่พักของอานะคะ เขามาอยู่รวมกันครอบครัวที่เมืองลาเชียวนะคะ หลายๆบ้านมาอยู่รวมกัน ส่วนอาก็จะอยู่ชั้น 3 นั่นเองค่ะ นี่ก็พักที่นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าไฟดับค่ะ แต่ว่าส่วนบ้านที่เรามาพักอยู่มีไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ก็ยังสามารถเปิดไฟได้ชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนอก อยู่เป็นตึกหลายๆตึกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ ของเมืองลาเชียวนั่นเองค่ะ และก็ตอนเช้านะคะ เรานัดกันเพื่อที่จะไป เดินเท้าไปที่โจ้งนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นตอนเช้านะคะ เราก็จะนอนใช้ชีวิตแบบนี้นั่นเองค่ะ เรากำลังเดินทางไปที่โจ้งค่ะ ก็คือจะเป็น หอคำนะคะ ก็คือหอของเมืองมันตะเลค่ะ ของ เจ้าฟ้านั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมันตะเลตาวนะคะ แล้วก็เป็นโจ้ง เราเข้ามาด้านในนะคะ เราเดินไม่ทั่วเลยนะคะ เพราะว่ามันกว้างมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของโจ้งนะคะ ก็มีทหารอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เฝ้าอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็กล้าถ่ายบ้าง ไม่ค่อยกล้าถ่ายบ้างนั่นเองค่ะ เราไปกันทั้งหมด4คนค่ะ อันนี้ก็ถ่ายรูปบ้างเดินเล่นบ้างนะคะ ส่วนนุชก็แบบโอ้ยเราเคยมานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาแบบข้างในแบบนี้ค่ะ นุชเคยมาครั้งหนึ่งตอนที่นุชไม่สบายนะคะ นุชมาผ่าตัดนุชก็มาที่นี่เหมือนกันค่ะ มาเที่ยวแต่มาเที่ยวด้านนอกค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนองน้ำที่จงนะคะ ข้างในก็จะเป็นพระราชวังค่ะ ของพระราชวังมัณฑะเลย์นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำใสมากนะคะ แล้วก็กว้างมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าที่เมืองมัณฑะเลย์นั่นเองค่ะ แล้วก็พอจาก มาจากที่จงมาแล้วนะคะ แล้วก็มาทาน เรามาทานนะคะ นุชมาทานยำขนมเส้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาอาหารแต่ละคนค่ะ เราพอทานเสร็จนะคะ นุชก็จะมาจ่ายตลาดกับอาด้วยนะคะ เพื่อที่จะซื้อข้าวของเครื่องใช้ ไว้ให้กับพี่สาวอีกคนนึงนะคะ เพื่อที่จะดูแลยายค่ะ เพราะว่าเราสองคนจะไปเมืองไทยแป๊บนึงนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาไม่ถึง7วันนะคะ แล้วก็จะกลับมาค่ะ ที่นุชเคยลงคลิป ลงภาพไว้ว่าอีกไม่กี่วันเจอกันที่ประเทศไทยนะคะ ก็น่าจะเป็นวันที่ 3นะคะ ถึงจะเข้าในเมืองไทย เพราะวันที่2เรานั่งเครื่องบินจะได้ไปถึงท่าขี้เหล็กก็ เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะคะ แล้วก็จะไปพักที่ท่าขี้เหล็ก1คืน แล้วก็จะเดินทางต่อค่ะ อันนี้ก็ มาซื้อดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะไหว้พระค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดสดของเมืองมัณฑะเลย์นะคะ เขาจะเรียกว่า เซฉุนะคะ เซฉุนั่นเองค่ะ ราคาก็ ถือว่าแพงอยู่นะคะ ส่วนมันฝรั่ง ก็น่าจะแพง อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ ก่อนที่นุชจะมาอัดคลิปนั่นเองค่ะ อันนี้จะแต่ละบ้านก็จะใช้ไฟโซลาร์เซลล์กันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ใช้แก๊สมาใช้แบบว่าแก๊สโซ 919 929 อะไรไม่ทันเลยนะคะ ก็คือมันแพงมาก มันแพงก็คือยังดีกว่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ